สวัสดีนะทุกคน ตื่นเช้ามาคุณเขาก็เล่นกับลูกสาวก่อน ก่อนที่จะไปทำงานนะทุกคน คุณเขามีถ่ายซุปตาพาตะลุยนะ แขกรับเชิญคือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะทุกคน จะสัมภาษณ์อะไรยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน
เวลาโดยส่วนใหญ่
ฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวฟังกับอ่าน
แล้วคุณอาเริ่มแบบเริ่มฝึกพูดเริ่มเป็นแบบว่าโนครั้งแรกนะครับของคุณอาจตุพรที่ออกรายการบันเทิง
ครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับนิกกี้สนุกสนานมาก
คุณอาครับผมอยากรู้อะไรผมทำถูกเรื่องได้ไหม
ถ้าไหนเม็ด
ฮะคุณอาตอนไม่ถูกเรื่องไหม
ตอบเม็ดถูกเรื่องถ้ามาต่อไปเลย
ได้ครับรอติดตามนะครับซุปตาพาตะลุยวันเสาร์
ครับ ครับ
5 โมงเย็นอมรินทร์ทีวีนะครับผม ทำไมวันนี้ไม่คุยกันเลยเงียบเป็นปกตินะวันนี้
ไม่พอใจ
แล้วคุณได้ข่าวว่าเมื่อวานจะซัดมือถืออะจะซัดมือถือตัวเองอะทำไมอะ
แล้วทำไมอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
งอนงอนอะไรขึ้นกูบอกพอกูมีคนคุยไม่ชอบงอน งอน
ก็อยากให้โสดอ่ะ
หากระโสดอยู่
เอ้าก็บอกว่ามีคนคุยแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อ ก็มีคนคุยไง
เออ
แต่ไม่จะให้คุยกับแมลงสาบเหมือนเดิมไง
ดีก็คุยกับแมงสาบก็ดีแล้ว
งอนงอน
ตอนเห็นสัมภาษณ์ข่าวแล้วจะเคลี้ยงโทรศัพท์เลย
งอนงอน โคตรแบบใจจะเพียงโทรศัพท์จะเพียงโทรศัพท์
เคลี้ยงโทรศัพท์เลย เออ
นี่เสื้อให้วันเกิดเสื้อก่อน
ดีครับ
นี่ Happy Birthday นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่จ๊ะปีนี้
34เท่ากันเลย
วิ่งมา25
อุ้ยไม่หายโกรธหรอก
ชอบคนตอแหลชอบคนตอแหล
กูไม่หายโกรธหรอก เนี่ยเจ้าชู้
เอาผิดด้านนะเมื่อกี้ตอนส่งผิดด้าน
ทุกคนดูหน้าเจ้าชู้คนเจ้าชู้
มันมีเจ้าชู้อะไรไม่มี
กูจะเคลี้ยงแล้วโทรศัพท์อ่ะ
เจ้าชู้นี่คือเสน่ห์
นี่เป็นไงล่ะชมอีก
เอาดิ
อ่ะแล้วทุกคน แต่ว่าผมแอบ
กัดไปชิ้นหนึ่ง
ไม่ได้กัดนะครับแค่ฉีก
<laughs> ขอบคุณครับ
ชิม ฉีกชิม
ขออันนี้ได้ปะ
ฉีกชิมไม่เถอะเอาเลย
แล้วพอเลิกงานนะทุกคน คุณเขามาไลฟ์ด้วย ไลฟ์กับหลายคนเลยนะ พอจบไลฟ์นี้คุณเขาก็ไปออกกำลังกาย แล้วช่วงที่เดินนะทุกคน คุณเขาพาลูกสาวไปด้วย แล้วก็มีไลฟ์ที่ IG ของไนล่านิดหน่อย
My girl, let's go. Let's go. ไปไปไป โหไนล่าคนดูหนูตั้ง100 คนแน่ลูก ไนล่าขา ไนล่าขาทักทาย FC หน่อยค่ะ ไนล่าทักทายพี่ๆหน่อย100 คนเลยค่ะไนล่า ไนล่าไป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  ไม่อึมา2 วันแล้วนะครับ เครียดมาก ไม่อึเลย2 วันแล้ว ไนล่าขาสวัสดีค่ะ FC เต็มเลย อ้วนขึ้นไหมครับ อ้วนขึ้นเหรอครับ นี่ไนล่ายังไม่อึเลยอ่ะทำไงดี เครียดมากเลยผมเดินหาอึไนล่าอยู่ คือผมไปทำงานใช่ไหมครับแล้วก็ ทิ้งเขาไว้อยู่บ้านอะไรเงี้ยพอเลิกงานก็กลับมาหาเขาก็ได้เดินตามหาอึในบ้านมา2 วันละ ยังไม่เจออึเลย แต่วันนี้ยังไม่มีอึแน่นอน ทำอะไรคะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เดี๋ยวจะไปขูดหินปูนวันที่19นะครับ แม่เขาตามกลับวันที่19นะครับขูดหินปูนวันที่21ไนล่าคนดูหนูตั้ง100 กว่าคน เยอะกว่าพ่อตอนไลฟ์อีก ไนล่าไปไหน อยากให้เขาอึมากเลย อ้วนนะครับ คือต้องปล่อยให้เขาสบายใจหรือว่าเครียดเขาเลยไม่อึเอาเลยค่ะ อึเลยค่ะ เร็วอึเร็ว พ่อลุ้นอยู่เมื่อไหร่จะอึอึหน่อยอึหน่อยอึหน่อย อึ อึอึ อึหน่อย อ๋อต้องปล่อยเดินสักพักใช่ไหมครับ เอาเลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยลูกเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ ใช่ครับเป็นก้อนมาก ไนล่า ไนล่าทักทายพี่ๆหน่อย ไนล่าไนล่าค่ะ ไนล่าค่ะ ทักทายพี่ๆหน่อยค่ะ ทักทายพี่ๆหน่อยค่ะ ไปเดินเล่นก่อนออกกำลังกายไปเร็ว ไป ออกกำลังกาย ออกกำลังกายหนูเด็กไปเร็ว ไปนั่นแหละเดิน เดินเร็วเดิน เดิน เก่งมากวิ่งหน่อยวิ่ง วิ่ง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  มาเดินเร็วเดิน ดูเป็นก้อน ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมดูเดินดูเดิน ดูเดินออกกำลังกายหน่อย แก่แล้วเร็ว มา นำพ่อไปเลยไป นำพ่อไปเลยไหม นำพ่อไปเลยไปไป เดินนำไปเลย ไปออกกำลังกายหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วชอบเที่ยวมาก ไปไปแล้วไปแล้ว ชอบเที่ยวมากครับ FC ไปไปไป ยกขาแต่ไม่รู้ฉี่ไหมนะ แต่ชอบยกขา เดินเล่นกันครับ เดินเล่นกันสองคนพ่อลูก TikTok เหรอครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ อาจจะไลฟ์เล่นๆนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับก็เลยพาลูกเดินเล่นสัก10 นาทีนะครับ ให้เขาได้ออกกำลังกายหน่อย มาเร็วมาเร็วอีกแป๊บเดียว ไล่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ มาเร็วมาเร็วลูกเร็ว มามาค่ะมาค่ะมาค่ะ นั่นล่ะมาค่ะมาค่ะ น้องกลับบ้านไปหาแม่วันที่19นะครับ วันที่21แม่ก็พาไปขูดหินปูนครับ น้องมา น้องมาเร็ว ล่ามา ล่า ไหนโชว์ความสวยหน่อยสิ พี่ๆบอกหนูอ้วนขึ้นนะไนล่า ล่า ไนล่าขา ไนล่าทำอะไรลูก ไนล่าไม่เอาไม่เอาทำอะไรไนล่าไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไปตรงนี้ ไป พี่ๆบอกหนูอ้วนขึ้นนะลูก กลมนิดหน่อย FC บอกหนูอ้วนขึ้นนะลูก ไนล่าพี่ๆบอกหนูอ้วนขึ้นนะ งั้นวันนี้พอแล้วข้าว2 มื้อพอ ปกติหมาเขากินกี่มื้อ เอาไปไหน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 โอ้โห ไปไหนคะ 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 ไปไหนคะลูก โอเค บ๊ายบายนะครับ FC บ๊ายบาย
แล้วพอหลังจากนั้นกลับมาสักพักหนึ่ง คุณเขาก็ไลฟ์ต่อ อันนี้ก็คือลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะทุกคน ตามไปดูกันได้ แล้วอันนี้คือที่คุณเขาบอกไว้ว่าจะไปข้างนอกกับพี่ท็อปแล้วก็แจมนะทุกคน แล้วคุณเขาก็คือไปที่กอดนะทุกคน ก็มีหันมายิ้มจะเอ๋พวกเราด้วย ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย